ไอติมสวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ามาก็รดต้นไม้ครับผมเนาะ งอกซ้ายงอกขาครับผม ก็มารดต้นไม้รดผักรดอะไรต่างๆ เสร็จเรียบร้อยก็มานั่งคิดดูว่าจะทำเมนูอะไรกินครับผม สำหรับเมนูวันนี้ก็จะทำเป็นสองแบบ คือสำหรับเด็กๆ ก็คือน้องทิกเกอร์ แล้วก็น้องจ๋าจ๋า แล้วก็ของแม่ครับผม ของแม่คืองดเค็มทุกอย่าง แล้วก็อาหารรสจัดครับผมเนาะ ก็ก่อนหน้านั้นก็นี่ครับ เดินมาดูพวกต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ก็จะมีพวกใบมิ้นท์ พวกมะนงมะนาวอะไรต่างๆ ครับผมเนาะ ตอนนี้มะนาวก็ออกลูกเยอะมาก แล้วก็เจ้าเขาเรียกอะไร องุ่นครับผม ก็ออกยอดอะไรเลื้อยไปต่างๆ ครับผม ตามกิ่งของมะนาวครับผมเนาะ สำหรับเจ้ามะนาวตัวนี้จะเป็นแป้นพื้นบ้านครับผมเนาะ ออกดอกออกผลอะไรต่างๆ นะ ตลอดทั้งปี ตัวนี้จะเป็นเพาะเมล็ดครับผมที่เอามาปลูกไว้ แล้วก็ที่สำคัญลูกของเขาค่อนข้างจะดกมาก โดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนเมษาหรือว่าเดือนมีนาประมาณนี้ครับผม เขาจะออกลูกตลอดเลย ช่วงประมาณหน้าฝนก็ออกลูกดกเหมือนกันครับผมเนาะ ในระหว่างที่เดินชมต้นไม้ไปเรื่อยๆ ครับผม ก็จะถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปนั่น ก็คิดเมนูไปเรื่อยๆ ครับผมเนาะ ก็มองไปข้างบนก็ไปดูต้นมะลิครับผมที่กำลังออกดอกอยู่ ช่วงประมาณเมษานี่ออกดอกของเขาจะออกเยอะมาก ยิ่งช่วงที่โดนฝนครับผม ดอกไม้จะผลิบานเร็วมากครับผม เพราะว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากสำหรับฝน ส่วนเจ้าที่ไม่ถูกกันกับเพื่อนเลยก็คือจะเป็นพริก เพราะว่าฝนตกมาพริกรู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆโรคกุ้งแห้ง เป็นซีดแล้วก็เป็นเชื้อราอะไรต่างๆ ที่อยู่ข้างในครับผมเนาะ ครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราปลูกในกระถางมันเกิดความร้อนก็เลยใบอะไรต่างๆ แห้ง ส่วนเจ้าต้นหอมก็ชูใบธงสวยงามเลย รอแต่จังหวะหากระถางใบใหญ่ๆ ครับผมมาใส่ครับผม อันนี้จะเป็นบอนของแฟนครับที่ปลูกไว้ ในระหว่างที่คิดไปคิดมาก็ โอ้โห เจอแล้ววัตถุดิบหลักครับผม วันนี้เราจะทำนี่เลยครับผม แกงอ่อมใบตำลึงใส่หมูครับผม ว่าแล้วก็มาเก็บวัตถุดิบใบตำลึงอะไรต่างๆ ครับผมเนาะ นี่มาเลยครับผม ก็อันนี้จะอยู่โซนข้างหน้าบ้านครับผม ช่วงประมาณฝนตกประมาณ 3-4 วัน เขาเริ่มแทงยอดออกอะไรต่างๆ ขึ้นมา ตอนนี้ก็จังหวะพอกำลังพอดีเลย ก็ได้จังหวะครับผม ยอดกำลังสวยเลย ก็มาไล่เก็บใบตำลึงเพื่อจะไปทำเมนูวันนี้ครับผมเนาะ สำหรับเมนูวันนี้ก็จะทำเมนูง่ายๆ ครับผมเนาะ แกงอ่อมก็จะมีการตำพริกกงพริกแกงอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม ช่วงนี้ก็เก็บใบตำลึงไปก่อน ช่วงนี้เก็บใบตำลึงไปก่อนนะครับผม ในตัวส่วนของหน้าบ้าน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอยู่ข้างบ้าน เดี๋ยวผมพาไปดูครับผม อันนี้จะเป็นโซนข้างบ้านครับผม ตรงที่จอดรถครับผม นี่เขากำลังขึ้นเต็มหมดเลยครับ ปกคลุมไปหมดเลย มียอดสวยๆ งามๆ ครับผม อวบๆ เลย แล้วก็มาทำการเก็บผักตำลึง แล้วก็เอาไปเด็ดยอดทำแกงอ่อมกัน ในระหว่างนี้ก็จะวางอีกข้างหนึ่ง แล้วก็จะเก็บอีกข้างหนึ่งครับผมเนาะ เพราะว่าเต็มกำมือ อีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ครับผมเนาะ และเก็บไปก่อนครับ ตอนนี้อาจจะมีหนามด้วย ระวังหน่อยครับผม เพราะว่าเจ้าตัวนี้เวลามันตำมือแล้วเลือดมันจะออกเยอะมากครับผม คล้ายๆ ไมยราบครับตัวนี้ครับผม ก็ทำการเก็บไปเรื่อยๆ ครับตัวนี้ เก็บไปสักพักหนึ่งตาบอกเรียกมาเอามะเขือครับผม แล้วก็มีมะเขือส้มด้วย ก็คือเป็นมะเขือเทศ ตัวลูกเล็กๆ ครับผม ในระหว่างนั้นตาก็ทำการสางกอข่าครับผม ที่ผมได้เคยแบ่งไว้ให้ตาตั้งประมาณ 2-3 ปีแล้วแหละครับผม ตอนนั้นยังเป็นช่วงโควิดอยู่ ก็จะมีต้นข่า ต้นผักอีเลิศ ต้นตะไคร้
ผักขมก็มีเนาะครับตา
ของตา
ขมใหญ่ โอ้อยู่หน้าบ้านก็มีครับผม
เป็น รอบๆ บ้านก็จะมี
มันมาเอง
หลายพันธุ์
ครับผม
มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ
อยู่ดีๆ มันก็มา
ต้นกะเพราด้วย ตาบอกถ้าอยากได้ก็เข้ามาเก็บเอานะครับผม ไปทำกินอะไรต่างๆ ครับผม ในระหว่างที่เอามะเขือกับตาอะไรเสร็จเรียบร้อยครับ คุยกันได้สักพักหนึ่งก็เดินขึ้นมาครับผม มาเอาตะไคร้ครับผม ทางเข้าบ้านเลย ก็จะเอาไปตำพริกแกงครับผมเนาะ ในระหว่างที่เดินเลาะมาเรื่อยๆ ก็จะมาดูต้นพริกอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่ามันจะเหี่ยวๆ ตั้งแต่วันนั้นโดนลมฝนครับผมซัดเข้ามา แล้วก็จะมาเก็บต้นหอมครับผม ใบหอมเพื่อไปทำแกงอ่อมใส่ด้วยกันครับผม ก็จะมีตัวใบเล็กหอมเลย
ใบหอมนี่คัก
แล้วก็หอมเลยดอกใหญ่ครับผม หอมเลยกิ่งใหญ่ตัวนี้ครับผม โอเค เก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าบ้านครับผม ทำการตำพริกแกงครับผม ส่วนผสมของพริกแกงก็คือ มีตะไคร้ และก็พริกครับผม ประมาณ 4-5 เม็ดแล้วแต่ เราตำพริกแกงให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรามีข้าวเหนียวแช่น้ำที่ยังไม่นึ่งครับผม เราก็ใส่ลงไปด้วย แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าผมไม่ได้แช่ไว้ครับผมเนาะ ก็จะมาทำการเตรียมเครื่องหอมครับผม หรือว่าเด็ดใบผักตำลึงของเราครับผมเนาะ ก็จะมีการเตรียมแล้วครับผม นำผักต่างๆ มาล้างแล้วก็ทำการเด็ดครับผม ไปสู่ขั้นตอนการเด็ดกันเลยครับผม ครับ แล้วก็ทำการเด็ดตกแต่งอะไรต่างๆ ครับผม ยอดหรือว่ามือตำลึงเราไม่ชอบเราก็ดึงออกไป เราเอาแต่ส่วนใบแล้วก็ยอดอ่อนของเขาครับผม เสร็จสักพักหนึ่งก็จะได้ในรูปลักษณะแบบนี้ที่เราเตรียมเครื่องไว้ อันนี้มีใบตำลึงที่เราล้างแล้วเด็ดเรียบร้อยแล้ว มีหมูครับผม แล้วก็จะมีตัวต้นหอมครับผม ส่วนพริกแกงที่ผมตำไปแล้วก็เสร็จเรียบร้อย มาลงมือปรุงกันเลยครับผม อันดับแรกก็คือเปิดแก๊สก่อนครับผม ติดแก๊สอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็นำตัวพริกแกงครับผม พริกแกงกับหมูลงไปคั่วก่อน ให้ไฟให้มันหอมขึ้นมาครับผม สะดุ้งก่อน ใส่น้ำนิดนึง กลัวหม้อไหม้ครับผม เหยาะนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ นี่ครับผม พอครับผม ก็คนให้มันเข้ากันครับผม ให้ตัวหมูกับไฟ มันทำเครื่องเทศให้มันหอมตลบอบอวนไปก่อนครับผมเนาะ กะดูได้ที่ครับผมเนาะ กะดูที่เรียบร้อยเลยครับผม ก็ทำการใส่ผักตำลึงที่เราเด็ดลงไปครับผมเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปหมดเลยครับผม แล้วก็เปิดแก๊สให้ไฟแรงขึ้น แล้วก็เติมน้ำอีกประมาณ 3-4 กระบวยครับผมเนาะ ปิดฝาครับผม เบิร์นให้เขามีควันขึ้นมานิดหน่อยครับผม นี่ก็ทำการปรุงรสด้วยการเติมน้ำปลาครับผม เข้าไปก่อนนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะครับผมเนาะ ไอฟูๆ เลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วก็สุกครับผม ไม่ต้องแกงนานครับ เพราะว่าผักมันจะสลด ได้ที่แล้วก็ตักไปเสิร์ฟให้คุณแม่ครับผม กินข้าวกันครับผม สำหรับเช้านี้ก็คือแกงอ่อมหมูใส่ยอผักตำลึง แล้วก็ใบหอมเลยครับผม สวัสดีครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม